สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Beauty Hair Lady นะคะ จะมารีวิว Loreal Hair Spa สูตร Deep Nourishing Cream Bath กันค่ะ ตัวนี้หลายๆคนคงรู้จักกันแล้วเนาะสำหรับแบรนด์ Loreal Professionnel Paris นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ L'Oreal เลย ตัวนี้เป็น Hair Spa ขนาด 500 ml นะคะ ก็คือครึ่งโลค่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขนาดประมาณมือจับพอดีน้ำหนักพอสมควรค่ะ ได้ปริมาตรเยอะอยู่เนาะ อันนี้แพ็กเกจใหม่จะเป็นฝาสีเทาแล้วนะสาวๆ อันนี้เป็นสูตร for dry hair with water lily นะคะ ก็สำหรับผมแห้งเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครอยากลองใช้แบรนด์ L'Oreal เนี่ยก็ ลองตัวนี้ดูได้เนาะมาดูวันหมดอายุกันดีกว่า ค่อนข้างนานปีนี้ปี 2020 เนาะ หมด expire ที่เดือน 4 ปี 22 ค่ะ อีกนานเลยก็คือผลิต 19 อยู่ได้ 20 21 22 3 ปีเนาะหลังจากผลิตจ้ะ มาดูด้านหลังกันดีกว่า ก็เป็นกระปุกสี ฟ้าฝาเทาเนาะ ข้างหลังเนี่ยเขียนว่า Loreal Professionnel Hair Spa Deep Nourishing Cream Bath นะคะ เป็นครีมอบไอน้ำบำรุงเส้นผม Hair Spa เหมาะสำหรับผมแห้งเสีย ขาดการบำรุง ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะอุดมไปด้วยส่วนผสมของสารสกัดจากดอกบัว <laughs> นั่นก็คือ Water Lily และน้ำบริสุทธิ์หรือ Purify Water นั่นเองนะคะ จะช่วยฟื้นฟูบำรุงอย่างล้ำลึกจากภายในสู่ภายนอกกันเลยทีเดียว นวดบำรุงเส้นผมจากสภาพแห้ง แล้วก็ถูกทำลายให้มันกลับมาชุ่มชื้น นุ่มสลวย เงางาม เรียกคืนความแข็งแรงให้กับเส้นผมได้เนาะทำให้เส้นผมเนี่ยแลดูมีสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาผมแห้งเสียก็แนะนำเจ้าตัวนี้ไปใช้หมักผมกันได้เลยเนาะวิธีใช้นะคะง่ายๆหลังจากใช้แชมพูทำความสะอาดเส้นผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ชโลมเจ้าครีมบาธเนี่ยลงบนเส้นผม แล้วก็ นวดบำรุง ระยะเวลาที่ใช้ 20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยล้างออกเนาะแต่ <laughs> จะกระซิบว่าถ้าวันไหนแบบว่าไม่ได้มีเวลานานขนาดนั้นก็อาจจะแต่ว่าต้องการบำรุงก็เวลาน้อยกว่านั้นนิดนึงก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเขาแนะนำมาแล้ว 20 นาทีก็คือเพื่อประสิทธิภาพดีที่สุดเนี่ยก็สัก 20 นาทีให้มันซึมลึกเพื่อการดูแลที่ดีที่สุดเลยเนาะ แล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็จะเอาตัวนี้ไปอบไอน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้อบไว้สัก 20 นาทีถ้าไม่นวดอ่ะจะใช้บำรุงไอน้ำ ก็ได้มันก็จะทำให้ ช่วยบำรุงผมได้ดีซึมลึกได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนผสมก็อย่างที่บอกแล้วเป็นพวก Water Lily เนาะที่อันนี้เขาแบบว่าเป็นตัวชูโรงขึ้นมาว่าเป็นส่วนผสมสำคัญอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูกันดีกว่านะคะ เขาก็บอกว่าผลิตโดยประเทศอินโดนีเซียค่ะ แล้วค่อยนำเข้ามาไทยอีกทีเนาะ เป็นของ Loreal Professional ค่ะ ปริมาตรสุทธิ 500 ml แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีเขียนไว้เนาะ สัญลักษณ์อย่างนี้ก็คือ หลังจากเปิดฝาแล้วก็จะหมดอายุสักประมาณ 12 เดือนหลังเปิดนะจ๊ะ สำหรับใครที่มีปัญหาผมแห้งเสียนะคะ สาวๆก็สามารถลองตัวนี้ดูได้เนาะ ราคานี่ก็เป็นเกรด L'Oreal ค่ะ ไม่ถูกไม่แพงเนาะ แล้วก็ยังไงก็ไปลองใช้กันดูเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็ใช้ตัวนี้อยู่ก็บอกว่าดีแล้วก็ซื้อกัน บ่อยๆ นะคะ เนื่องจากเป็นแบรนด์ที่แบบว่าสากลมีความมั่นใจกันว่ามันโอเค มั่นใจในคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช้แล้วก็โอเคด้วย ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาผมแห้งเสียยังไงก็แนะนำลองตัวนี้ดูเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ลิงก์นี้นะคะ จะได้ไปหามา รีวิวเพิ่มเติมให้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีสุขภาพผมที่ดี แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันของชีวิตค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ